ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าจอหลักหรือว่า Home Screen ของโทรศัพท์มือถือ i-mobile S ห้าห้าห้า B นะครับ ที่หน้าจอหลักของ i-mobile รุ่นนี้นะฮะจะแบ่งออกเป็น สาม หน้าด้วยกันนะครับ ก็สังเกตให้ดีนะฮะที่ด้านล่างก็จะมีจุด สาม จุดนะครับ ก็เมื่อเลื่อนเคอร์เซอร์ลงมานะครับ ก็จะสามารถเลื่อนไปทางซ้ายนะฮะ หรือว่าขวานะครับ หรือว่าจะให้มันวนรอบก็ได้นะครับ ก็ที่หน้ากลางนี่ก็จะถือว่าเป็นหน้าหลักอย่างแท้จริงนะครับ จะแสดงชื่อเครือข่ายนะครับ เวลานะฮะ แล้วก็นาฬิกา แล้วก็จะมีเมนูลัดสี่ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งเราจะปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันที่ต้องการ หรือว่าจะปิดไม่ให้มันแสดงผลก็ได้นะครับ ส่วนหน้าหลักทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะแสดงเมนูลัด สิบสอง ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ แล้วก็หน้าจอหลักทางด้านขวามือก็เช่นกันกับทางซ้ายนะครับ จะมีฟังก์ชันเป็นเมนูลัด สิบสอง ฟังก์ชันด้วยกัน ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่หน้าจอหลักทางซ้ายและขวาเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนเมนูลัดทั้ง สิบสอง ได้นะครับ ที่เมนูตั้งค่าหน้าจอนะฮะมาที่เมนูที่ หก นะครับ เมนูลัดหน้าจอ ก็จะสามารถเข้าไปเปลี่ยนฟังก์ชันทั้ง สิบสอง ฟังก์ชันได้ทั้งหน้าซ้ายแล้วก็หน้าขวานะครับ ส่วนเมนูลัดทั้งสี่ที่หน้าจอตรงกลางก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะปิดไม่ให้มันแสดงผลก็ได้นะฮะนี่ก็เป็นจุดเด่นของ Home Screen สำหรับ i-mobile S ห้าห้าห้า B นะครับ